เปิดบัญชีทรัพย์สินตู่ นันทิดา นายกอบจ.สมุทรปราการ สุดอู้ฟู่ไม่ธรรมดา วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ได้เปิดเผยข้อมูลบัญชีทรัพย์สินนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยนันทิดาแก้วบัวสาย นายกอบจ.สมุทรปราการ ได้เปิดเผยข้อมูลรายการทรัพย์สินและหนี้สินว่า มีทรัพย์สินรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสามล้านหกแสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสองสตางค์ หนี้สิน ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบเก้าบาทเก้าสิบสตางค์ ทรัพย์สินแบ่งเป็นเงินสด เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท เงินฝาก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทห้าสิบสองสตางค์ ที่ดิน เจ็ดสิบล้านห้าแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อย บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง สิบห้าล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสามร้อยแปดสิบห้า บาท ยานพาหนะ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท สิทธิสัมปทาน หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท และทรัพย์สินอื่นๆ สิบสี่ล้านสองหมื่นแปดพัน บาท สำหรับที่ดินนั้นแบ่งเป็นที่ดิน สิบสี่ ไร่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หนึ่ง แปลง ที่ดินอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา หนึ่ง ไร่ และที่ดินย่านบางกะปิอีก หนึ่ง ไร่ มูลค่า ห้าสิบ ล้านบาท มีรายการอื่นๆคือ เข็มกลัด สี่ หน่วย มูลค่า หนึ่งล้านสามหมื่นห้าพัน บาท ต่างหู ห้า หน่วย หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่น บาท นาฬิกา เจ็ด หน่วย มูลค่า สามล้านหกแสนห้าพัน บาท สร้อยคอ สิบสอง หน่วย มูลค่า หกล้านห้าหมื่นแปดพัน บาท และแหวน สี่ หน่วย มูลค่า หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่น บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม.